ส้มตำจ้ะส้มตำ ใส่ผงชูรสเลยนะจ้ะกับน้ำตาล ตำส้มตำนี่ก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยเนี่ย แห้ง ร้อนๆอย่างนี้ฆ่าเชื้อหน่อยเนาะ กินเผ็ดๆแล้วก็ร้อนๆโอ้เหงื่อซัดเลย ตำพวกนี้เหงื่อซัดนะไม่งั้นได้ออกกำลังกายเนาะ ตำจนหัวโขก แป๊บนึงนะ มีดอยู่ไหนเนาะทีนี้เนาะ มีด ยกขึ้นหน่อยครับ พี่น้ำด้วย ส้มตำน้ำส้มตำ ยกขึ้นนิดนึง โอ้ไอ้เบิร์ด มันร้องจังเลยมันร้อนหรือเปล่าวะ
อืม ร้อน สาธารณะดีกว่าลงสาธารณะดีกว่ากั้นเรื่องสาธารณะ
ใครอยากกินส้มตำมานะครับ เหมือนจะไม่สบายแต่ไม่ได้เป็นโรคนั้นแน่นอน เป็นภูมิแพ้นะคะ อึ๊บ พี่น้ำว่าอะไรเอ่ย พี่น้ำพูดว่าไง
อยากกิน
อยากกินใช่ไหม เดี๋ยวฝากไป จะฝากไปนะ
ป๊าด คนดู
โอ้โหน้ำลายแตกเลยขนาดคนตำนะ โอ้ยเผ็ดได้ใจแน่นอน ใส่น้ำปลานิดนึงดีกว่า แต่ตำเยอะไม่อร่อยต้องตำน้อยๆ เสียงมัน ให้นี่ครกก็ ดัง ตากล้องก็เหงื่อแตกเหงื่อแตน <laughs> ตากล้องเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะคะ เดี๋ยวล้างมือก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ต้องทำอะไรต้องล้างมือ ร้อนเหงื่อแตก ไป ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิม ตรงศาลพระภูมิ ตรงศาลพระภูมิ ห้องน้ำ ร้อนมากร้อนมาก สวัสดีจ้า ไม่ได้ทักทายกันไม่ได้ทักทายใครเลย ใช้มือนี่แหละ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม ตำเอง มองไม่เห็น มองไม่เห็นอะไรเลย หน้ามืดแล้ว ร้อนจัด
อ่านแล้วก็ทำให้ป้าหน่อย
ค่ะ
เข้าใจไหม
อากาศเย็น
มีเครือข่ายสินค้าบางอย่างใช่หรือไม่
อืม อืม
อยู่บ้านป้าใหม่นะครับร้านอะไรนะ ร้านอะไรป้าใหม่
ร้านลาบหนองคายค่ะ
ร้านลาบหนองคาย แต่แม่ค้าไม่เคยตำเองนะคะ
เอาจานกับ
เราตำเอง ตำเองอร่อยเองนะครับ ไหม เราจะโซยแล้ว ใช้มือ กินคนเดียว
กินไหมลูก
มาน้ำมาจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> จะได้กินไหม ร้อนมากเหงื่อแตกเลย อ่ะโดนผมอีก โป๊ไปเปล่าวันเนี้ย มันร้อนไงถ้าใส่แบบนี้นะ อ่ะลมมาละลมมาละ ลมเย็นๆมาแล้ว นะ อะไรเนี่ย แสบท้อง <laughs> สีแบบแสบท้อง มา เห็นไหมเนี่ย เห็นเปล่า ไม่เห็นหน้าแม่ค้าสิทีเนี้ย ขาตั้งกล้อง เห็นไหม สวัสดีค่ะคนที่เข้ามานะคะ ไลฟ์แรกของเพจนะคะ ผู้สนับสนุนคือน้องน้ำนะคะ <laughs> นี่ค่ะตำเอง อร่อยไหม จะไม่เห็นหน้าแม่ค้า เหมือนจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่กล้อง นะ
พ่อบอกไม่ให้มา
อ่ะกินละเดี๋ยวมันไอ้นี่เดี๋ยวมันเซ็ง ภาษาลาวเดี๋ยวมันจืด
พ่อพูดว่า
เดี๋ยวมันค่ายเคียง
พ่อบอกว่าลุงหนึ่งอยู่นี่
ครับ
กับป้ารักด้วยใช่ไหม
อะไรจนเวียนหัวน้อง ตอนเนี้ย โรคอะไรนะโควิดใช่ป่ะ มันกลัวความเผ็ดเนาะ ต้องกินเผ็ดๆแล้วก็ตากแดดบ้าง อยู่หมักหมมไม่ได้คนอะ ตากแดดออกตากแดดบ้างนะคะ กินเบียร์บ้าง <laughs> ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่า ป๊อกพูดเองนะป๊อกพูดเอง ป๊อกคิดว่า จะเป็นเช่นนั้นนะ
นี่ไงเขาบอก ทำไม ส่งข้อความถึงเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
ใช้ช้อนไม่ได้หรอกต้องใช้มือถึงจะ อร่อยนะ หน้าไม่ช้าเอ้ยหน้าแม่ค้าไม่ต้องดู <laughs> ดูแต่ปาก
ก็แชร์ต่อ
เห็นชัดไหม
ไปถามแม่ไหม
กินตอนบ่ายสาม ติดตามเพจด้วยนะคะ เพจสายแดกต้องแปลกใจนะคะเพจนี้นะ แล้วก็มี YouTube ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วย ก็จะมีทำกินเองแล้วก็ ไปสถานที่ต่างๆร้านอาหารที่อร่อยนะคะ ที่บอกไป อร่อยอร่อยตำเองอร่อยเองนะคะ
โอ้ยกินข้าว กับอะไร
ขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะคะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าเผ็ดมากนะ ขอบคุณมาก ปกติป๊อกก็เป็นสายกินอยู่แล้วเนาะแล้วทีนี้ก็เลยมา ทำเพจนี้นี่คือเป็นเพจ เป็นไลฟ์แรกเป็นไลฟ์แรกของป๊อก ที่ลงเพจนี้นะคะ ส่วนมากก็จะลง YouTube อะไรนะคะสวัสดีค่ะ Hello ปาปายาจ้า เผ็ดมากเลย อะไรเอ่ย สไปซี่
ใส่ขอเขาเลยขอเขาย่างเป็นโบ
<laughs> ดูหนังกึกนะทีเนี้ยเผ็ด พูดอะไรไม่ออก ฝากเพจด้วยนะคะ ถ้ากินอาหารหนักๆนะคะ เป็นพวก ส้มตำแล้วก็พวกของดองอะไรเงี้ย หรือว่าเรากินของหนักๆเป็น บุฟเฟ่เนาะ หมูกระทุงกระทะ พวกฝากไว้เลยนะคะ ดีท็อกลำไส้เลยเนาะ ของบริษัทอัปติมาไลท์นะคะ เป็นแปปโป้เนาะ ล้างลำไส้ สายกินสาย ชอบกินแบบ ของกระจุกกระจิกของ ฝากไว้เลยนะคะ เพราะป๊อกเป็นคนหนึ่งที่กิน ไม่หยุด กินหลายอย่าง วันหนึ่งไม่รู้กินอะไรบ้างเนาะ เราไม่รู้ว่ามันไป ค้างลำไส้อะไรเราบ้างเนาะ ร้อนมาก ทั้งร้อนทั้งเผ็ดนะคะวันนี้ ไม่ว่ากันเนาะใช้มือเพราะว่ากินคนเดียว เพจนี้เป็นลูกครึ่งไทยกับลาวนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าคนต่างประเทศจะเยอะไปหน่อย วันนี้ไม่ได้กินผักนะคะ นี่เลยเนาะ เผ็ดมาก ลุงเขาร้อน ถอดเสื้อละ หมดแน่ๆเลย ใส่เสื้อขาวเองนะคะ พอโดนส้มตำ โอ้เผ็ดมากๆเลยดูเหือซัดออกเลย เผ็ด ร้อนมาก ขอบคุณนะคะหัวใจรัวๆ กินหมดเลย ลืมเลย ลืมว่าจะเอาไก่มากินด้วยไม่ทันละ <laughs> ไม่ทันละ โอ้เผ็ดนี้มีแต่หมักซิดาเต็มเลยอ่ะ ขอน้ำแก้วหนึ่งจ้า เดี๋ยวเผ็ดแล้วโมโหค่ะคันหัวแล้ว เอาแก้วใหญ่เลยนะคะ แก้วใหญ่เลย <laughs> ใส่พริกเยอะไปเผ็ดมากเยอะกว่าทุกครั้งเลยนะ หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
ได้ไหม
หมดแล้ว
ได้ไหม แก้วแม่อยู่ตรงไหนอ่ะ
เผ็ดมาก
ไหนแก้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอเคนะคะหมดแล้ว เผ็ดมาก ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ลองไลค์ดูเนาะ อันนี้คืออะไรเอ่ยโควิด-19 สวัสดีค่ะโค้ชบอสเรานะคะ สวัสดีค่ะ ตำเอง เผ็ดเอง เป็นแต่แซ่บแท้แซ่บหลาย เผ็ดอะไรอยากหายบัดนี้ ดูเหงื่อออกเลย ก็ลองไลฟ์ดูในเพจนี้นะคะ น้องน้ำโอนให้แล้วเพจนี้ ผู้สนับสนุนคือน้องน้ำค่ะ
จ้ะ
ส้มตำ เผ็ดอย่างมากค่ะเผ็ดอย่างแรงเลยนี่ พริกแห้ง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขอบคุณนะคะ เด็กเสิร์ฟของเรา
เพิ่มมัน เพิ่มมันเสียง
เผ็ดมากค่ะโค้ช อ้าว
แอบเลย
ไปจอดรถก่อนเลยค่ะ
จอดเลย
พอดีลูกค้ามาวันนี้เราจะได้ขายของละ
ทำอะไร
ไปจอดรถก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมา
คุณจะทำอะไร
ป๊อกทำแล้วนะคะ ไปติดตาม
แล้วไปไหนคน
อยู่โน่นค่ะอยู่โน่น
บ้านเหรอ
ครับ ป๊อกทำแล้วนะคะ YouTube สายแดกต้องแปลกใจนะคะตอนนี้ทั้งทำกับข้าวแล้วก็ ไลฟ์ ทำวิดีโอด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแชร์ให้ คนมาติดตามนะคะขอบคุณมาก อะไรนะคะ อ๋อพี่อุไร
ไม่ลงรถเหรอ
สวัสดีพี่อุไรเอารถไปจอด สวัสดีขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ ไลฟ์แรกของพี่ป๊อก แซ่บมากแซ่บมากเลยน้องออมดู พี่ป๊อกตำเองนะคะ ตำแบบบ้านๆเรานี่แหละ บ่มีบะเขียเคีย <laughs> มะเขือเล็กๆนะเขาเรียกอะไรที่นี่ มะเขือพวงเหรอ
ทำเองแซ่บเอง
ไม่ใช่มะเขือพวงสิใช่มะเขือพวงไหมอ่ะ เผ็ดมาก ดูเหือซัดเลย ร้อนด้วย ค่ะก็จะมาพูดถึงเรื่อง เรายังไม่ได้ส่งการบ้านบอสเลยอ่ะลืมเลย มาพูดถึงเรื่องเรียนนะคะเรียนตัวตนนะคะ ใช่ป่ะมึน <laughs> ขอเปลี่ยนตัวตนเป็นตัวเงินนะคะ คือ ขอบคุณโค้ชบอสมาก คอร์สเนี้ย คือป๊อกได้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ได้การเรียนรู้ ว่าตัวเองชอบอะไรนะคะมาคิดตอนนั้นนะตอนนั้นเลยณตอนที่โค้ชบอสกำลังพูดกับเรานะคะว่าเอ๊ะเราชอบอะไรเราก็ชอบหลายอย่างเนาะ ชอบแต่งหน้าชอบถักโครเชต์ชอบโน่นนี่นั่น แต่พอเรามานึกดูที่พอคอร์สพูดถึงปุ๊บเราก็นึกขึ้นได้ว่าอ๋อ เราชอบสบายนี่นะ <laughs> เราชอบกินนะคะ ชอบกินชอบเที่ยวเที่ยวนี่คือไปเที่ยว สถานที่แบบว่าร้านอาหารอะไรเนี่ยคือชอบกินอ่ะ อะไรเนี่ยค่ะก็เลยชอบรู้สึกว่าตัวเองชอบตรงนี้ก็เลยลองทำดูนะคะ แล้วก็ ขอบคุณโค้ชบอสอีกทีนึงว่า คือทำให้เรามีความสามารถกล้าแสดงออกนะคะกล้าแสดงออกนะคะกล้าออกไปพูด อย่างวันนั้นที่ไปเรียนนะคะเรียนคอร์สวันนั้นเลย คือแต่ก่อนเนี่ยจะนั่ง แอบนะคะนั่งแอบ ไม่กล้าออกถ้าสมมุติเขาบอกว่าใครจะออกมาแชร์ประสบการณ์โน่นนี่นั่นให้เพื่อนดูบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะป๊อกก็จะไม่กล้านะป๊อกจะไม่กล้าสบตาไม่กล้าอะไรไม่กล้าแต่วันนั้นคือป๊อกแบบรู้สึกว่า กล้าแสดงออกกล้าเดินออกมานะคะออกมาพูด ใส่ไมค์นะคะให้เพื่อน คือ แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนนะคะ คือขอบคุณโค้ชมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ป๊อกก็ไม่ค่อยสบายนะคะไม่ได้เป็นโรคโควิดแน่นอน คือยังไงอะป๊อกเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะตอนนี้ก็เลยเก็บตัวไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนเราก็ต้องแบบว่าเก็บตัวเองก่อนนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแน่นอนนะคะ ก็ แล้วก็ยังไงอะ คือคอร์สเนี้ยป๊อกบอกไว้ เลยว่าคือดีมากๆเลยทำให้ป๊อกกล้าแสดงออกแล้วก็คือไปฟังโค้ชบอสพูดอะรู้สึกแบบว่า มันรู้เลยว่าตัวเองเป็นยังไงอ่ะคือรู้เลยว่าตัวเองอ่ะชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือกล้าแสดงออกมาว่าตัวเองอ่ะชอบอะไร จากที่แต่ก่อนมันก็ชอบหลายอย่างเนาะแล้วก็โค้ชเขาก็บอกว่าอันไหนที่เราชอบมากที่สุดอ่ะให้กลั่นออกมาอะไรเนี่ยคือรู้เลยว่าคืออะไรนะคะก็เลยลองทำดูเนาะก็ปรึกษากับน้องน้ำนะคะโค้ชของเรานะคะโค้ชของเรานะคะน่ารักมากนะคะแล้วก็เพจนี้น้องน้ำก็เป็นผู้สนับสนุนนะคะ ให้มาทำเนาะขอบคุณมากๆเลยสวัสดีจ้าอู จ้ะ ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกเนาะ ของเพจนะคะของเพจสายแดก ต้องแปลกใจนะคะ เป็นไลฟ์แรกเนาะแล้วก็จะทำบ่อยๆเนาะจะพาไปดูร้านอาหารที่ป๊อกชอบไปกินอะไรโน่นนี่นั่นนะคะร้านไหนที่อร่อยก็จะมาแนะนำกันเนาะ แล้วก็ ส่วนตัวเองทำกับข้าวก็ทำเป็นนะคะแล้วก็ ทำอร่อยอยู่อร่อยด้วยตัวเองนี่แหละยังมีคนมากินด้วยเขาก็บอกว่าอร่อยแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นร้านอาหารอะไรเนาะก็ทำแบบสไตล์ตัวเองแหละ ชอบแบบไหนก็ทำเนาะ ค่ะขอบคุณมากนะมากนะคะคนที่เข้ามาดูเนาะ คือเผ็ดมากพูดแล้วก็ อะไรอะลิ้นแข็งลิ้นรัวไปหมดเลย <laughs> นะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็พูดถึงคอร์สเปลี่ยนตัวตนให้เป็นตัวเงินนะคะคือดีมากนะคะฝากบอกเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมนะคะว่าถ้าใครไม่กล้าแสดงออกนะคะในยุคนี้นะคะคือแบบว่าตายแน่นอนค่ะ ถ้าขายของออนไลน์นะคะตายแน่นอนนะคะอยากแนะนำนะคะถ้าใครสนใจให้ติดต่อป๊อกก็ได้แล้วก็ไปติดตามเพจคนปั้นฝันนะคะ ของโค้ชบอสนะคะให้ใครแบบว่าไม่กล้าแสดงออกก็ให้ไปนะคะไปดูนะคะ ทำให้กินหน่อย <laughs> จ้าบอสถ้าเจอกันเดี๋ยวทำให้กินนะคะ แล้วก็ ฝากด้วยนะคะถ้าใครไม่กล้าแสดงออกก็ให้ไปเรียนนะคะคอร์สเปลี่ยนตัวตนให้เป็นตัวเงินนะคะ ค่ะแค่นี้ละค่ะเพราะว่าเผ็ดมากเดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนน้ำใกล้หมดแล้วเนาะขอบคุณมากไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามาชมนะคะไม่ว่าเป็นหมากฝรั่ง เป็นคน <coughs> เป็นคนต่างประเทศอะไรเข้ามาดูนะคะขอบคุณมากๆค่ะ แค่นี้ละค่ะบ๊ายบายคลิปสั้นหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะพี่อะไรนะอ๋อสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะน้องป๊อกพี่อนันต์จ้าพี่อนันต์ทำไมถึงเอา เฟซ อ๋อเฟซอุใช่ไหม ป๊อกร้อนมากเลยเหงื่อแตกเลยเนี่ยจะไปอาบน้ำใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ เป็นไลฟ์แรกแต่ว่าไลฟ์หลายหลายรอบแล้วแต่ว่ามันเป็นไลฟ์เฟซเนาะแต่นี่ไลฟ์เพจนะคะเป็นเพจแรกเป็นไลฟ์แรกนะ แล้วก็จะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะต่อไปจะมาไลฟ์ในเพจนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะโค้ชขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย <laughs> แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วร้อนมากเลย ขนาดมีลมยังร้อนเลยเนี่ย ใส่เสื้อบางๆก็ยังร้อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ